Hi everyone นี่ วันนี้เรามาสวน Temple Garden Beijing Temple Garden มีดอก Blossom Cherry Blossom ข้างบนนั่นนะเธอสวยมากเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูสวนว่าเป็นยังไง Let's go. <laughs> ดูหมวกฉันแบบ cover นางนั่นก็คือหมวกของนางแหละ แล้วนางก็ซื้อใหม่เธอ
Couple,
<laughs>
couple, couple t-shirt, couple hat.
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เขาเผา เขาเรียกว่าอะไรอะเผากระดาษใช่ ไหม
Okay, fine. Now the trick is to
วันนี้นางพามาสวนนะเดือ Temple Garden ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิคนเยอะมาก โอ้รถไฟ มีรถไฟด้วยอ่ะ คนเยอะมากเลยนะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย น่าจะเป็นวันเชงเม้งมั้ง แล้วแบบเขาหยุดกัน แล้วแบบคนจีนก็หยุดเด็กๆก็หยุด เดี๋ยวให้นางพาไปซื้อตั๋วก่อน นางไปซื้อตั๋วให้ มันต้องซื้อตั๋วแล้วเข้าไปในสวน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสวนจะเป็นยังไง สวนที่เรามาก็คือ Temple Garden Beijing คือเป็นสวนที่แบบสปริงสวยมากนะจ๊ะ คนเยอะ ซื้อนี่ประมาณ10 หยวน ถ้าเป็นเด็กก็น่าจะ5 คน 25มั้งเขาก็จะมีสำหรับสมาชิกเหมือนกัน ไปละเราไปข้างในกันแล้วนะจ๊ะทุกคน คนเยอะมากเป็นสวนที่ใหญ่นะ เขาบอกว่าที่เนี่ยสปริงสวยมากใช่ไหม baby Have good a lovely spring flower garden.
Yeah, so far.
แล้วก็นั่งรถมาไกลมาก ต้องเป็นชั่วโมงกว่า เกือบ2 ชั่วโมงอะ นางพามาแล้วเราจะไปดูสวนว่าตรงไหนสวยๆ เราจะถ่ายมาฝากนะ Walking please. คือวันนี้เขาติดอยู่เรื่องหนึ่งคือ วันนี้เขาเผาแบบพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยวันชิงเม้งอะไรใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้อากาศค่อนข้างแย่ก็เลยใส่ PM หน้ากาก N95 เพราะว่า ตรงนี้ก็คือแบบเขาเผาไหม้อ่ะ ก็คือ PM 2.5 เยอะมากอะไรประมาณนี้นางไม่เดินไปตรงนู้นนะคนเยอะ นางก็เลยจะลัดพาไป นางเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ร้อนมาก ก็คือเดือนนี้คือเดือนเมษานะ เดือนเมษา วันที่5 เมษา ก็เข้าฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็จะเข้าฤดูร้อนเด้อ แฟนบอกว่าร้อนมาก 30 องศาเหมือนกัน ไม่ต่างกับไทยร้อนกับไทยอีกนางบอก เวลาหนาวก็หนาวมาก เวลาร้อนก็ร้อนมาก <laughs> นางพูดอะ จริงๆที่จีนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสวนแบบ ใหญ่จริง เพราะว่ารองรับประชากรของเขาค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เข้าใจที่แบบสวนทุกที่แบบเขาทำดีมาก คือก็คุ้มค่าแต่การที่เขาเสียภาษี แล้วเขาก็ได้สิ่งสาธารณูปโภค <laughs> ที่ดีอะไรเงี้ย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> อ๋อลืมไป มันมีแผนที่ด้วยนี่ เนี่ย จะมีแผนที่ให้ด้วยว่าเราเข้าตรงไหน มีตรงไหนบ้าง เขาบอกอยู่นะ ว่ามีตรงไหนบ้าง ตรงไหนบ้าง เราอ่านไม่ออกหรอกภาษาจีนนะ แต่ก็งมทางไปได้ เปิดตั้งแต่6 โมงถึงน่าจะประมาณ2 ทุ่มมั้ง เธอดูดิมันอยู่ใกล้ภูเขามากนะเด้ ภูเขาอ่ะ มีภูเขาด้วย เขียวขจี เป็นภูเขาอ่ะ เป็นสวนสาธารณะที่ใกล้ภูเขามากอ่ะ แล้วก็แบบน่ามามากเลย เป็นสวนที่แบบใหญ่ใหญ่จริงๆ จริง ๆ ที่จีนน่ะ ที่ปักกิ่งอ่ะสวนสาธารณะที่ปักกิ่งอ่ะคือใหญ่ทุกที่นะ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหน อันนี้ก็จะอยู่แบบตามแบบชานเขาหน่อยแบบทางชนบทหน่อยอะไรประมาณเนี้ย สวยมากอะ ถ้าแบบดอกไม้ออกดอก พุ่มหญ้าช่วง ต้นไม้ออกแบบสะพรั่งมากนี่จะสวยมากๆเลย อันนี้จริงๆ ช่วงนี้ก็จะออกเป็นบางดอกเท่านั้น เช่นแบบ cherry blossom ก็คือ พวกซากุระซากุระอะไรประมาณเนี้ยพวกต้นเขียวๆก็เริ่มออกบอก ออกใบแล้ว เห็นไหม เห็นเขาด้วย เห็นเขาแต่ไม่เห็นเราเลยอ่ะ นี่ก็จะมีต้นไม้นะ cherry blossom จะเยอะพวกแบบต้นขาวๆต้นใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นดอกทิวลิปมั้งแต่มันยังไม่เกิดเลยแฟนบอกว่าช่วงฤดูแบบ summer ถึงจะแบบมี ดอกไม้แบบ เปล่งแบบเต็มที่เลยอะไรเงี้ย เห็นปะดอกไม้แดงอ่ะ คนก็เยอะเนาะเพราะว่าวันนี้มันหยุดไง <laughs> คนเยอะ คือนางเดินไปก่อนละ หาที่นั่งแล้วนะ น่าจะเป็นดอกทิวลิปปะเนี่ยนะ ดอกไม้มันยังไม่ออกเต็มที่อ่ะ มันช่วงหน้าร้อนอะคือจะออกแบบเต็มแล้วสีเขียวหมดเลยก็คือแบบธรรมชาติมาเต็มช่วงนี้มันมา เพิ่งจะเข้าฤดูใบไม้ผลิมันก็จะเริ่มผลิบางต้นบางดอก
At the pink and white cherry blossom one, and then eat your ice cream.
I can walk and eating.
You can't walk and eat, maybe better just sit and
ได้ไอศครีมเป็นดอกไม้น่าจะรสพีชนะ 22 RMB อ่ะเธอ คนเยอะมากเลยนะ Cherry Blossom สวยมาก
we can walk down.
Let's go.
เด็กๆเล่นโรลเลอร์เบลดด้วย โอเค แกบอกว่าให้เราแบบ รีวิวไอติมเลย เรากัดไปแล้วแหละ เป็นดอกไม้สวยมากกลิ่นพีชแล้วมันเหมือนกับดอกซากุระนะเธอ หอมมากเลย22 หยวนเลยนะ รสชาติ
No, your child would like, sure.
yummy อร่อยมาก ไอติมเป็นร้อย คือมันหอมมาก มันเป็นกลิ่นพีชด้วย แล้วก็ดูเหมือนเป็นซากุระ แล้วก็แบบสวยมากดูเดี๋ยว จบละ อันนั้น thank you กินไปเรื่อยๆ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ มีของขายนะ แล้วก็มีโหข้างในเป็นสวนข้างใน อ่ะ
I need to go.
แล้วก็มีห้องน้ำทุกๆจุดเลยนะสวนสาธารณะจะมีห้องน้ำทุก จุดเลยนะจ๊ะ
You want to wait for me to come round?
Yes, I want to go to toilet.
I'll just wait here. I'll just be one moment.
โอเค น้ำไปเข้าห้องน้ำแล้ว สวนใหญ่มาก ใกล้ภูเขาด้วย ห้องน้ำจะมีทุกจุดอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะมาปิกนิกกัน กินอะไรกัน ห้องน้ำสวนสาธารณะก็ส่วนมากก็จะดีนะ คนจะบอกว่าห้องน้ำจีนไม่ดีเดี๋ยวนี้ จีนทำห้องน้ำดีมากนะ เดี๋ยวจะมีเป็น point จุดนะ เขาก็จะมาถ่ายรูปกับ cherry blossom สีชมพูแล้วก็สีขาว มันก็จะเป็นจุดๆเป็น mark ๆไป อยู่ใกล้เขามากอะ คนก็ชอบดอกสีม่วงร้อนอ่ะ ใส่แจ็คเก็ตมาอย่างร้อนเลย โอ้คนถ่ายรูปกันเยอะมาก cherry blossom สีเหลืองก็มีนะนี่ สีขาว ต้นเล็กๆก็มี คือต้นซากุระนั่นแหละ ดูดิ สวยปะ ดูดิ มีกลิ่นด้วยอ่ะ
Okay, go, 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 go. Okay, start. Three, two, one.
นางเขย่าให้ Sorry สวย
Beautiful cherry blossoms there.
Yeah, beautiful. Thank you. We did cherry blossom. ดูเขามองอะไรกัน เขาเห็นกระรอกอยู่ในต้นไม้ ถ้าถ่ายจะถ่ายกระรอก พาเดินเป็น100 เมตรแล้วนะ พาเดินเป็นกิโลแล้วยังไม่พานั่งเลย นางก็พยายามแบบว่าเดินไปที่แบบให้คนไม่มีเยอะๆ ไม่ให้มีคนนู่นจะขึ้นไปทางตอนเหนือ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยบ่นนะเนี่ย <laughs> แต่คนก็มาถ่ายรูปกันเนาะฤดูร้อนฤดูใบไม้ เออร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยใกล้ภูเขามากเลยตอนเนี้ย เดินขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆก็จะใกล้ภูเขามากขึ้น ใกล้ภูเขามาก ดูดินางจะไปพาไปนั่งพอยต์ไหน แม่น้ำใกล้ภูเขา อากาศดีมากเลยอ่ะ มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางด้วย คือเป็นแผนที่ที่ใหญ่มากเลยอะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มาก เดินแบบไกลมากจากตอนใต้ขึ้นมาตอนเหนือ นางพาไปนั่งปิกนิก ที่ตอนเหนืออีกแล้ว พาเดินสุดทางอีกแล้ว ดูดิ แม่น้ำแม่น้ำดูกว่าจะได้นั่ง เดินมาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง เฮ้ย นะ นั่งที่ไม่มีคนเลยนะ แล้วก็มีดอกหญ้าสีม่วง ไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกดอกอะไร ดูปิกนิกของเธอเลย ไม่นี่ นายจะกินขนมปังเรากินข้าว Lunch time too.
Mm.
ปิกนิกอะปิกนิก เหนื่อย นั่งพักนอนพักก่อน คนก็แบบ หาที่นั่งกันร่มๆใต้ร่มผ้าไอ้ใต้ร่มไม้อะไรเงี้ย เออ ใช่ใช่ เราก็ห่อข้าวมากิน โอเค Enjoy to Garden Park เราก็หลับไปหนึ่งตื่นแล้วนะหลับไปหนึ่งตื่นแล้วนะ ได้ยินเสียงกล้องไหม เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็นอนอยู่ตรงนี้แล้วย้ายมาสามที่แล้ว กินข้าวที่หนึ่งย้ายมานอนที่หนึ่งย้ายมาอยู่นี่ <laughs> จนได้ที่ที่เหมาะสมมาก ก็แบบ ร่มๆ คนไม่เยอะอะไรเงี้ย อยู่ใกล้ๆต้นไม้แล้วรู้สึกปวดหัวมากเลย <sighs> ได้มานอนแคมปิ้งมากเลยแบบนอนค้างคืนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ไหมเออ ก็แบบลมเย็นดี อากาศถ่ายเทดี มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละ นี่แหละคือทริปการออกมาปิกนิกข้างนอกที่สวน นี่ใครมาก็สั่งกินไอติมได้นะไอติมนี่อร่อย สีชมพูน่ารักมาก ผีเสื้อปลอมที่แบบบินได้ แต่การใช้แผงโซลาร์เซลล์ นี่เลย
I can't
เจ๋งอ่ะ
Can't eat picnic area over there.
Guide Map of Beijing Botanical Garden โอ้โคตรใหญ่ ใหญ่มากเด้อแต่ว่าเธอโดนหมดไหมวันนี้ อ๋อ นี่ไงแบบนี้ this the for people to take a photo in the front here and have a you อะไรเนาะ tulip garden or something.
Oh yeah. Some
เดี๋ยวว่า summer ดอกไม้มันถึงจะแบบผลิใบเต็มที่ดอกทุกอันมันก็จะมีใบมีดอก ดูเดี๋ยว map โคตรใหญ่
We're here.